คลิปนี้ยังอยู่ที่โซล่าเซลล์เหมือนเดิมค่ะทุกคนเราจะมาแชร์เทคนิคการติดตั้งโครงสร้างโซล่าเซลล์ให้มั่นคงแข็งแรงนะคะ เราก็จะทำแบบนี้ค่ะ ถ้าทุกคนสังเกตนะคะ ตรงเสานะคะ ก็จะมี footing นะคะ เราก็จะเชื่อมเหล็กเพจติดไว้เพื่อที่จะช่วยยึดกับดินอีกทีหนึ่งและสิ่งที่จะเป็นตัวช่วยยึดให้มันมีน้ำหนักมาก ๆเลยเนี่ยตัวนี้สำคัญค่ะก็คือการเท footing นะคะก็คือเทปูนอิฐหินปูนทรายของเราเนี่ยลงไปทุกเสาเลยนะคะเราก็จะทำการขุดหลุมสักเล็กน้อยนะคะ เพื่อที่จะให้รองรับปูนที่เราเทลงไปนะคะ ซึ่งเราจะทำแบบนี้นะคะทุกเสานะคะทุกงานที่เรามองเห็นว่านะคะต้องการเสริมสร้างความมั่นคงแข็งแรงนะคะ ซึ่งอาจจะขึ้นอยู่ตามสภาพหน้างานด้วยก็ได้แต่ส่วนใหญ่เราก็จะทำแบบนี้เพราะว่าโครงของโซล่าเซลล์เนี่ยจะติดตรงกลางแจ้งนะคะ บางครั้งอาจจะเจอลมเจอฝนเนี่ยดังนั้นนะคะความมั่นคงแข็งแรงและความแน่นหนานี่สำคัญมากๆเลยนะคะ ตรงนี้เราต้องซีเรียสนะคะ ถ้ามองเห็นว่าโครงสร้างนะคะหรือพื้นที่ในการติดตั้งไม่มั่นคง ก็จะต้องรีบทำการป้องกันและแก้ไขเพื่อที่จะให้เกิดความปลอดภัยในการใช้งานของแผงและก็ปั๊มน้ำหรือระบบอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะ ถ้าเราวางแผนการติดตั้งดี ๆ ไว้ตั้งแต่ทีแรกต่อไป เราก็ไม่ต้องมาแก้ปัญหาที่จะเกิดขึ้นตามหลังจ้า